อยากจะถามท่านใดเป็นผู้เขียนบทครับ
เออ
ท่านเป็นมืออาชีพในการเขียนบทอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
มากๆอ่ะดูเหมือนดูสารคดีที่เอาไว้สอนนักเรียนอ่ะ
ขอชื่นชมเลยนะครับในการเขียนบทของ
ไหนฮะยกมือหน่อยสิครับ
ฝีมือเขียนบทของท่านผู้นี้
ไหนดูโชว์หน้าหน่อยนะปรบมือนี่ใครมีบทจะให้เขียนนะฮะออกองค์การอื่นนั้นมาจ้างพี่ก็ได้
ใช่ไหม
ครับ
อ้าว โดนตัดไมค์แล้ว
ครับผม
ครับ มีเทสนะ
พอดีผมก็ดูแลเกี่ยวกับนักศึกษาด้วยฮะดูแลเรื่อง
ครับ
อ๋อ
สังคมศิลป์ครับ
ครับ ครับขอชื่นชมเรื่องการเขียนบทในเรื่องอื่นเดี๋ยวเราคุยกันต่อ
ครับไงต่อครับอาจารย์ครับ
คือที่ชื่นชมในการเขียนบทเพราะว่า พอเราดูสารคดีเรื่องนี้เราได้รู้เรื่องตุง
มากขึ้น
มากขึ้นหลังจากที่เราไม่เคยมีความรู้อะไรอย่างนี้มาก่อนนะครับแต่ว่าก็ จะด้วยข้อจำกัดของเรื่องเวลาหรือว่าด้วยเงื่อนไขที่บอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาเก็บ
ครับ
ตุงไปหมดแล้วก็เลยทำให้น่าเสียดายมากตั้งแต่เปิดมาตั้งแต่ต้นเราเห็นเป็นภาพจากอินเทอร์เน็ตทั้งหมดเลยเป็นภาพนิ่งทั้งหมดเลยซึ่งก็น่าเสียดายนะครับจริงๆถ้าเผื่อว่าเรามีภาพอื่นก็จะทำให้ตัวเนื้อสารคดีมันน่า
ครับ
ชมกว่านี้และพอต้องไปหาภาพจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยบางอันมันก็ไม่เกี่ยว
อยากทำนะเนี่ยอยากทำรายการตุงกลับบ้านมากเลยอะ
อย่างเช่นเมื่อกี้ผมเห็นมีวัด
แม่สอดเรามัน ต้องรอส่งคนเฒ่าแฝงเนี่ย
มีตลาดน้ำขวัญเรียมที่กรุงเทพด้วย มีอยู่ภาพนึงที่เป็นวัดบัวขวัญไม่ใช่วัด วัดอะไรบางเพลงเหนือบางเพลงใต้เลยผมจำได้เป็นวัดที่กรุงเทพไม่น่าจะเกี่ยวกันแต่เข้าใจว่าคง search มาใช่ไหมฮะ ที่ฮะ ก็น่าเสียดายตรงนั้น
ครับ
อีกนิดนึงตรง ขึ้นแคปชั่นของอันนี้ไม่ได้ตำหนิทีมใดทีมหนึ่งนะครับแต่ขอให้พวกเราตระหนักกันนิดนึงตอนที่ขึ้นแคปชั่นตัวหนังสือในการบรรยายใดๆพอมันเป็นภาพที่ปรากฏบนโทรทัศน์หรือบนจอแล้วเนี่ยมันจะเหมือนหลักฐานต่อไปเรื่องตัวสะกดขอให้ใส่ใจกันมากๆนิดนึงด้วยนะครับปัจจุบันจะเห็นการสะกดตัวหนังสือผิดเยอะมากเลยในโทรทัศน์บ้านเราซึ่งหลายๆเรื่องผิดอย่างไม่น่าผิด ถ้านี่คือจะเปิดยืนยันใช่ไหมว่าเขาว่าอ๋อ ตอนที่พูดถึงคำว่าวัฒนธรรมนะครับที่ อาจารย์สนั่นใช่ไหมฮะ ครับคำว่าวัฒนธรรมสะกดผิดนะฮะ แล้ว
พอดีพี่เมียมันสลักไม่ได้ครับ
อ๋อ
ก็เลยใส่
อ๋อโอเค ครับ วัฒนธรรมสะกดด้วยนอนหนูครับ
อ๋อ
อันนี้พรีเมียร์มัน ไม่รู้จักนอนหนูนะ
ขอโทษแทนพรีเมียร์ด้วยนะฮะไม่ได้เรื่องเลยอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้หรือเปล่าเนี่ยอัปเดตเวอร์ชันหรือเปล่า
ไอ้พรีเมียร์นี่มันคงไม่เรียนภาษาไทย
ใช่ไหมฮะ
ตลกมาก ครับ แต่ว่าไม่ได้ตำหนิก็เข้าใจว่าอาจจะเป็นเพราะว่าด้วย เพราะไม่ถูกกับพรีเมียร์ด้วยนะฮะแต่ว่าท่านอื่นก็เวลาทำงานรบกวนเรา ช่วยกันดูตรงนี้ด้วยนะครับ บางครั้งนี่ระบุเลยนะครับสถานีทีวีหลักของปัจจุบันในประเทศไทยแล้วเนี่ยช่องหลักเนี่ยก็เห็นผิดบ่อยๆอย่างไม่น่าผิดนะฮะบางทีเห็นแล้วอยากขว้างจอโทรทัศน์มากเลย นิดเดียวครับ ถึงแม้ว่าจะมีข้อจำกัดที่ไม่สามารถไปเก็บภาพต่างๆของจริงมาได้แต่ว่าได้วิทยากรซึ่งท่านก็เป็นผู้มีความรู้ด้านนี้ แล้วก็ท่านก็พูดจาได้กระชับดีแต่ ตอนสุดท้ายที่ท่านทิ้งท้ายว่ายังมีเรื่องราวมากกว่านี้ถ้าสนใจให้ไปหาอ่านเอา คือเนื้อความตรงนี้ผมว่าตัดทิ้งไปได้เลย จริงๆไม่น่าจะต้องมาก็ถ้าเผื่อผมสนใจผมก็ดูนี่ไงผมถึงดูไงแล้วยังจะให้ผมไล่ผมไปดูที่อื่นอีกแล้วผมจะไปรู้ที่ไหนอะหนังสือก็ไม่มีให้ผมใช่ไหมครับอันนี้ผมพูดแบบคนไม่ดีนะแต่ว่า โดยเนื้อความแล้วน่าสนใจแล้วก็ครอบคลุม แล้วก็เมื่อกี้พูดถึงชื่นชมคนเขียนบทไปแล้ว ไม่ชื่นชมต่อละ เก่งละครับ
ขอบคุณอาจารย์นะครับอาจารย์โอครับผม
สำหรับโอนะคะชื่นชมด้วยเหมือนกันข้อมูลแน่น แล้วก็เรียบเรียงเก่งสวยอันนี้
เข้าใจง่าย
ใช่ชื่นชมแต่มันเหมาะจะเป็นรายการวิทยุ
อืม
มากกว่าไหมใช่ไหมคะ คือเอางี้ถ้าเรามีโจทย์ว่าภายใน1 ชั่วโมงเราจะต้องมีงานงานหนึ่งออกอากาศ
ก็บอกว่าจะดูว่าไม่ได้แบบนั่งเทียนเขียนนะ
ไม่ใช่พรีเมียร์นะ คือถ้าสมมติว่าเรามีโจทย์ขออนุญาตยืนนะคะไม่เห็นหน้าท่าน ถ้าเรามีโจทย์ทุกคนมีโจทย์เหมือนกันสมมุตินะคะแล้วทางกสทช.ให้เวลาเราออกอากาศจริงๆสมมุตินะคะให้มีโจทย์เหมือนกันอ่ะมี2 ชั่วโมงในการตัดต่อ และต้องออกอากาศจริงๆ แต่ถ้าเรารู้ว่าการเขียนสคริปต์แบบนี้แล้วมันทำให้เราไม่มีภาพ สิ่งที่เราต้องทำคือต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ เราจะไม่ดันทุรังในการเอาสคริปต์ที่สวยๆหรูๆออกไปแล้วเราไม่มีภาพหนึ่งถ้าเรามีภาพปุ๊บโอเคเราสวย perfect แต่เรารู้ว่าในเวลา1 ชั่วโมงมันไม่มีละ สิ่งที่เราจะแก้ลำเราต้องฉลาดที่จะแก้ลำค่ะแก้ลำอะค่ะคือทำอย่างไรก็ได้ให้มันมีสารคดีในเวลาจำกัดและออกมาดี ในเวลาแค่นี้ถามว่าอ้าวแล้วอาจารย์จะแก้ปัญหาอย่างไรสมมตินะคะถ้าเรายังจะเอาตุงต่อ มันไม่มีภาพจะทำอย่างไรสมมตินะคะ อาจจะ ไปสัมภาษณ์ คนเชียงใหม่ ถึงเรื่องตุง เอาจากปากคำของคนเฒ่าคนแก่หรือเด็กๆก็ได้สมมุตินะคะเด็กอาจจะไม่รู้จักตุงเด็กบางคนอาจจะตุงคืออะไรหรืออาจจะรู้จักตุงหรือคนเฒ่าคนแก่บางคนรู้จัก แล้วเราอาจจะมาสรุปเป็นบรรยายก็ได้ว่า ตอนนี้แม้กระทั่งเด็กๆหรือคนเฒ่าคนแก่ไม่รู้หรืออะไรอย่างเงี้ยเราเปลี่ยนเรื่องไปเลยก็ได้ค่ะ คือ อันนี้คือขอย้อนในส่วนของถ้าเราเป็น production จริงๆเราต้องมีงานออกอากาศจริงๆนะคะเราต้องฉลาดที่จะเลือกเรื่องและฉลาดที่จะ อย่าดันทุรังที่ใช้เรื่องนี้ต่อไปนะคะในส่วนของชมก็ชมนะคะอันนี้เราอาจจะเอาไว้เผื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอาจารย์โอครับและนี่คือความเห็นจากคณะวิทยากรของเราทั้งสองท่านนะครับผลงานของกลุ่มที่3นะฮะ กลุ่มต่อมาครับ กลุ่มระดับที่3นั่นก็คือกลุ่มหมายเลข6ครับอยู่ไหนครับผมเดี๋ยวปรบมือเลยครับ เอาละฮะได้รู้สองเรื่องแล้วรู้เครื่องเงินนะ
อีอ้วนถ่ายให้หน่อย
แนะนำตัวเลยครับ
ยังขาดไป
อ๋ออีกหนึ่งท่านเหรอฮะ โอเคไม่เป็นไรครับเริ่มก่อนเลยเริ่มก่อนได้เลยครับ
ค่ะสวัสดีท่านคณะวิทยากรนะคะแล้วก็ ทีม ผู้เข้าอบรมทุกท่านค่ะ ทีมของเราชื่อทีมกำปอ
กำปอครับแปลว่าอะไรครับ
ค่ะ พอดีพอดีค่ะ
พออ๋อกำปอ
ค่ะกำปอ
กำกำที่แปลว่านิดนึงไง
ไม่ใช่กำอย่างนี้นะคะแต่ประมาณว่ากำลังพอดีพอดี
อ๋อ เอากำลังพอดีครับผม
ค่ะ ค่ะ
วันนี้กำปอมีอะไรมาให้พวกเราได้ชมครับ
ก็ มีเรื่องของ หายาประตูหายา
หายาประตูหายา
ค่ะชื่อเรื่องจริงๆคือหายานะจะบอกให้
หายานะจะบอกให้เหรอครับ
ค่ะ ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ
อ่ะได้เลยครับได้เลยครับ
การศิรีวิมุกตายนค่ะสำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ
ครับผม ชื่อเล่นชื่อน้องไม้พอดี น้องเพนเชิญตังบนเลยนะครับ
เด่นเลยมาทีหลังครับ
ผมชื่ออรุณทวัฒน์เป่าสมบัตินะครับชื่อเล่นชื่อเป๋านะครับ
ครับ
การยาการ อยู่งานวิชาการของเทศบาลตำบลล้อมแรดอำเภอเถินจังหวัดลำปางนะครับพอดีคุ้นเคยกับเคเบิลทีวีในพื้นที่ พอดีเขาชวนมาเนาะเพราะว่าเคเบิลทีวีบางทีเครื่องไม้เครื่องมือมันพร้อมนะฮะบอกพร้อมทั้งบุคลากรทั้งอย่างไร เพื่อก็เลยอาศัยท้องถิ่นในการป้อนกิจกรรมป้อนข่าว เพื่อที่จะออกอากาศในพื้นที่นะครับ ก็ผมก็ว่าโครงการนี้ดีนะฮะ ก็อยากจะให้ จากก็อยากจะให้กสทชเนี่ย ได้มองถึงกลุ่มเป้าหมายของหน่วยงานท้องถิ่นพ้องเทศบาลอบตซึ่งเครื่องไม้เครื่องมือบุคลากรเขามีอยู่แล้วเขาอยากจะนำเสนอของเขานะครับเพราะว่าเคเบิลทีวีบางทีเนี่ยการที่ว่าจะสร้างทีมงานหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยมันต้องลงทุนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคนของท้องถิ่นเนี่ยพร้อมที่จะทำงานด้านนี้นะครับทั้งงบประมาณทั้งบุคลากรแต่ขาดแคลนเรื่ององค์ความรู้เต้าอันนะครับอันนี้ก็ ครับยินดีนะครับที่มาร่วมในวันนี้นะครับ
เอาครับผม ท่านต่อมาครับ
ค่ะสวัสดีนะคะหนูชื่อพรทิวาวงล่างค่ะมาจากสตาร์เคเบิลทีวีแม่สอดนะคะก็วันนี้ก็ดีใจมากที่ได้มาร่วมอบรมในครั้งนี้ค่ะก็ขอขอบคุณกสทชอีกครั้งด้วยค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันจันเพ็ญ มูลตัน เป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่จัดเก็บรายได้ แต่มาช่วยงานฝ่ายประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลบ้านแม่คาอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับผมนิคมครับชัยขุนพล จากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยพายัพนะครับก็ ดีใจด้วยนะครับที่วันนี้มาได้เครือข่ายเพิ่มขึ้นนะน้องๆทีมงานน่ารักมากนะครับก็อันนี้ดีใจแล้วก็มีอาจารย์2ท่าน3ท่าน4ท่านนะครับนะฮะขอบคุณมากครับอาจารย์น่ารักมากทุกคนนะฮะ เราก็ติดใจประทับใจเนาะเรื่องที่เราทำนะครับขออนุญาตเล่านิดหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของ
ครับ
เนื่องด้วยจากข้อจำกัดที่เรามีอยู่เนาะระยะเวลาสั้นๆใกล้ๆเดี๋ยวสังเกตดูงานนะครับมันก็ยังไม่ครบนะที่จริงเราต้องการเวลาทำกราฟิกเพิ่มขึ้นนะบอกตำแหน่งอะไรนะครับรวมทั้งฟอนต์ตัวหนังสือที่มันจะสวยงามด้วยนะฮะนะคำขอบคุณก็ไม่ได้ใส่ชื่อเราก็ไม่ได้ใส่อันนี้สำคัญเนาะไม่ได้ใส่ชื่อเราเนี่ย สุดท้ายเนี่ยเราก็เลยเอาอย่างนี้ก็แล้วกันระยะเวลามันสั้นแล้วก็ไปใกล้ๆนะครับนึกถึงอะไรนึกถึงวัฒนธรรมที่มันอยู่ในเชียงใหม่สิ่งหนึ่งที่มันอยู่ใกล้เคียงก็คือไอ้คูเมืองที่อยู่ล้อมรอบเมืองเชียงใหม่ นะครับและคูเมืองเนี่ยเป็นที่น่าสนใจก็คือว่าเอ๊ะพอมันมีคูเมืองแล้วมันมีกำแพงล้อมรอบเนี่ยชาวบ้านชาวช่องเขาจะออกทางไหนกัน นะตอนนี้สบายมันออกได้ทุกทางทุกรูเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วสมัยก่อนเนี่ยเมืองเชียงใหม่เขาให้ออกได้เฉพาะบางส่วน นะครับในที่นี้คนที่เป็นคนเชียงใหม่หรือไม่ใช่คนเชียงใหม่แล้ว ทราบไหมครับว่าประตูทุกประตูมีความหมายในตัวของมันหมดนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งประตูที่เราจะเล่าถึงต่อไปนี้เป็นประตูที่ จำกัดให้กระทำสิ่งนี้สิ่งที่เราจะคุยถึงในวิดีโอนี้เท่านั้นนะครับไม่ให้ทำอย่างอื่น ส่วนประตูอื่นไม่ให้ทำแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะต้องหาคำตอบในวิดีโอนะครับ
ครับ
นะปัญหาและอุปสรรคในการทำงานของเราก็คือระยะเวลาเราสั้นไปนิดหนึ่งนะครับนะเนื่องจากว่า ไม่ค่อยคุ้นเคยกันทั้งทีมงานแล้วก็ไม่ค่อยคุ้นเคยกับเครื่องไม้เครื่องมือที่เราใช้
ครับ
มันก็เลยออกมาได้เท่านี้ก็ดีใจแล้วนะ
ครับ
ขอบคุณครับท่านอื่นมีไหมเสริมได้นะ
โอเคเอาปรบมือก่อนเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับเราก็มาชมผลงานกันเลยดีกว่าครับ
ถ่ายอยู่นะ ไม่ต้องถ่ายตอนนี้เดี๋ยวจะเอาวิดีโอมาใส่เองกดปิดปิดไปเลย